ฉันทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ ไม่ได้ทำมูลนิธิ ถ้าป้าไม่มีเงินจ่าย ก็จ่ายเป็นอย่างอื่นแทน
แต่ว่า ป้าไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรแล้วนะคะเสี่ย
มีสิ ลูกสาวป้าไง ได้ข่าวว่ามีลูกสาวสวยไม่ใช่เหรอ ถ้าป้าไม่มีเงินมาจ่ายหนี้ ก็เอาลูกสาวป้ามาขัดดอกแทน อย่าคิดเยอะป้า ป้ามีทางเลือกแค่สองทาง คือหาเงินมาจ่ายหนี้ฉัน หรือไม่ก็เอาลูกสาวป้ามาขัดดอกแทน ตกลงจะเอายังไง
ก็ได้ค่ะ ป้าเอาลูกสาวป้ามาขัดดอกก็ได้ค่ะ
ดี ถ้างั้นพรุ่งนี้ป้าพาลูกสาวมาเจอฉันที่นี่ แต่ถ้าป้าไม่มาตามนัดแล้วก็ รู้ใช่ไหม ว่าจะเป็นยังไง
ค่ะเสี่ย
สวย ใช้ได้2 ปีฉันจะคืนลูกสาวให้
ถ้างั้น ป้ากลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหน เซ็นซะ จะไปไหนก็ไป อ๋อ ภายใน2 ปี ห้ามมาเจอหน้าลูกสาวป้า ห้ามติดต่อลูกสาวป้าโดยเด็ดขาด
แม่ แม่หนูกลัวแม่ แม่
ไม่ต้องกลัวนะ ไปกับฉัน เดินไป เดินไป เดินไป
เสียคะ เสียอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะฉันขอร้อง
หุบปาก ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าเธอจะเต็มใจอยู่กับฉันหรือไม่เต็มใจ แม่เธอเซ็นสัญญายกเธอให้ฉันแลกกับหนี้ที่แม่เธอติดฉันไว้ เพราะฉะนั้น ภายใน2 ปีนี้ เธอเป็นของฉัน ฉันสั่งให้เธอทำอะไร เธอก็ต้องทำตามที่ฉันสั่ง เธอไม่มีสิทธิ์ขัดคำสั่งฉันเด็ดขาด แค่2 ปี ครบกำหนด2 ปีเมื่อไหร่ ฉันจะคืนเธอให้กับแม่เธอ เลิกร้องไห้ แล้วไปอาบน้ำซะ อยู่กับฉัน ทำตัวดีๆอย่าทำตัวมีปัญหา
นมกล้วยไหมจ๊ะร้อนๆเลยจ้ะหนมเทียนก็มีนะจ๊ะ3 ชิ้น 20จ้ะ
ฉันเอาลูกสาวมาคืนให้ป้าตามสัญญา
ขอบคุณมากนะคะเสี่ย ที่เสี่ยทำตามสัญญา
ฉันหวังว่าเธอคงได้รับบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะ จำไว้นะ การพนันมันไม่ช่วยทำให้ใครรวยได้หรอก
เสียโอ้ย เสี่ยหวังฉันขอกู้เพิ่มซะหน่อยสิฉันจะถอนทุนคืนซะหน่อย
ไม่ได้ ของเก่าก็ยังไม่คืนเลยเพราะวันนี้แกไม่มีจ่าย อย่าหวังว่าจะออกมาจากบ่อนนี้ ไป คิดจะหนีเหรอ
อย่านะ อย่าทำอะไรลูกฉันเลย ฉันขอร้องอ่ะ
แม่ แม่มาได้ไงเนี่ย
ลูกสาวป้าติดหนี้คุณอยู่200,000ถ้าวันนี้มันไม่มีจ่าย อย่าหวังว่าจะออกมาจากที่นี่
แม่แม่ช่วยหนูด้วยหนูกลัวแม่
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ได้ เดี๋ยวฉันจะไปหาเงินมาให้
ดี งั้นก็รีบๆไปหามา ถ้าป้าเอาเงินมา ก็เอาลูกสาวป้าคืนไป
แม่แม่ช่วยหนูด้วยนะแม่ แม่หนูกลัวแม่ช่วยหนูด้วย
ป้าจะเอาเงินไปทำอะไรตั้ง200,000
คือ ลูกสาวป้าเขาติดหนี้พนันบ่อนนะจ๊ะ เขาจับตัวลูกสาวป้าไว้ ถ้าป้าไม่เอาเงินไปให้เขาอ่ะเขาจะไม่ยอมปล่อยตัวลูกสาวป้าจ้ะ
ลูกล้างผลาญ
แล้วป้าอย่าลืมจ่ายดอกให้ตรงเวลาด้วยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ป้าไปก่อนนะคะ แม่ อ่ะ เอาไป ไป เรากลับบ้านกันเถอะลูก ไปแม่
ถ้าเธออยากมี เธอต้องทำงาน มีน้อยใช้น้อย ไม่จำเป็นต้องอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นเขา เธอรู้ไหม ว่าแม่เธอเขารักเธอมากแค่ไหน แม่เธอเขาต้องยอมเป็นหนี้ก็เพราะเธอ ฉันหวังว่าเธอคงไม่หวนกลับไปเล่นการพนันอีก โฉนดที่ดินป้า ผมคืนให้แล้วนะ จากนี้ต่อไป เราไม่มีหนี้สินต่อกันอีก ไปพิมพ์
ดาว เสี่ยเขาทำอะไรหนูไหมลูก
ไม่เลยแม่ เสี่ยเขาให้หนูไปทำงานที่บริษัท แถมเขายังให้เงินเดือนหนูด้วยนะ
เสี่ยเขาช่างใจดีจริงๆ ขอให้เสี่ยเจริญเจริญนะ
แม่คะ หนูขอโทษนะแม่ ขอโทษสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมา หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะไม่เล่นการพนันอีกแล้วอะ ต่อไปนี้แม่ไม่ต้องลำบากแล้วนะ หนูมีงานทำแล้ว หนูจะหาเลี้ยงแม่เองนะ
หวังรวยจากการพนัน คือความเพ้อฝันของคนสิ้นคิด หยุดคิดสักนิด ก่อนชีวิตจะไม่เหลืออะไร